มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะตอนนี้ต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่าภูเขาปรากฏว่าที่จังหวัดเชียงรายล่าสุดค่ะมีนักท่องเที่ยวจีนไปถ่ายแบบที่วัดร่องขุนนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามีภาพหนึ่งภาพที่ถือว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ก็เลยแสดงความไม่พอใจกับภาพของนางแบบจีนที่ไปถ่ายภายในวัด แล้วก็มีการโพสต์บนโลกโซเชียลจนโด่งดังนั่นเอง ภายหลังจากที่สังคมออนไลน์ค่ะเผยแพร่ภาพในลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ยังดูแบบว่าน่าสนใจนะแล้วก็ดูสวยงาม แต่ปรากฏว่ามีบางภาพที่สวมชุดจีนโบราณ แล้วก็อยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมในอิริยาบถต่างๆเนี่ยก็ทำให้อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติประจำปี 2554 ซึ่งเป็นผู้ที่ออกแบบวัดร่องขุนเนี่ยแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยบอกนะคะว่าวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่สวยงาม มีประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศ เดินทางมาถ่ายรูปวิดีโอกันเป็นจำนวนมาก หลายประเทศติดต่อขอมาถ่ายทำภาพยนตร์ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบเนื้อเรื่องว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ เจ้าหน้าที่ควบคุมอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่ากังวลเรื่องของภาพที่จะออกไปสู่สายตาประชาชน แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ภาพในลักษณะแบบนี้ค่ะ มาถ่ายในขณะที่อาจารย์เฉลิมชัยไม่ได้อยู่ที่วัด มีแต่ทีมงานที่มาประสานกับเลขา แล้วก็โทรศัพท์มาสอบถามว่าการถ่ายแบบเนี่ยจะเป็นในลักษณะของชุดจีนโบราณ ก็เลยอนุญาตทางโทรศัพท์ว่าถ่ายได้เลย แต่ปรากฏว่ามีอยู่หนึ่งรูปค่ะที่มองว่าเป็นรูปที่ไม่เหมาะสม แต่ก็ยอมรับนะคะว่าภาพที่ออกไป หลายคนมองว่าเป็นภาพที่สวยงาม แล้วก็เป็นชื่อเสียงของประเทศชาติ แต่บางภาพเนี่ยก็ต้องพิจารณากันด้วย อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าไม่อยากให้ใครมาทำให้สถานที่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียหายแล้วก็ถูกทำลายไม่น่าเชื่อถือด้วย